สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กระผมนายสรวิชญ์ ไพเราะนะครับ เป็นอาจารย์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมนะครับ จะมานำเสนอนะครับในเรื่องของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์นะครับทางการเรียนโดยใช้ การเรียนรู้แบบ Format นะครับ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ รายวิชาการบัญชีต้นทุน 2 เรื่องการใช้ข้อมูลต้นทุนเพื่อการตัดสินใจ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม ปี 2564 นะครับ วัตถุประสงค์ในการวิจัยในครั้งนี้นะครับ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ โดยใช้การเรียนรู้แบบ Format นะครับ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาของการบัญชีต้นทุน 2 นะครับ เรื่องการใช้ข้อมูลต้นทุนเพื่อการตัดสินใจ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ สาขาวิชาการบัญชี ชั้นปีที่ 1 นะครับ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมนะครับ ส่วนกรอบแนวความคิดเนี่ยนะครับ ตัวแปรต้นของเราก็คือเป็นการเรียนรู้แบบ Format นะครับ เป็นการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของ การใช้ข้อมูลนะครับ ต้นทุนเพื่อการตัดสินใจนะครับ จนไปถึงเป็นตัวแปรตามที่ตามมาคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ ในรายวิชาการบัญชีต้นทุน 2 ในเรื่องของการใช้ข้อมูลต้นทุนเพื่อการตัดสินใจนั่นเองนะครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ เป็นกลุ่มเดียวกันเลยก็คือนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ ชั้นปีที่ 1 ห้อง 1 นะครับ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 45 คนนะครับ ซึ่งเป็นการได้มาจากการเลือกแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้นะครับ เราก็ใช้เป็น format นะครับ 4 ขั้นตอนง่ายๆครับ ก็คือเป็น 1 เลยคือการกระตุ้นนักศึกษานะครับ 2 คือการให้เนื้อหานะครับ 3 คือการฝึกฝนแล้วก็ปฏิบัตินะครับ จนไปถึงขั้นตอนที่ 4 คือการประยุกต์ใช้นะครับ จนได้เป็นแบบทดสอบนะครับ เพื่อวัดแล้วก็ประเมินผลออกมานะครับ ต่อมาในเรื่องของผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ จากที่ได้ทำการวิจัยกันมาเนี่ยนะครับ ในตารางที่ 1 เลยจะเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของการเปรียบเทียบนะครับ ผลการเรียนจากการทดสอบก่อนและก็หลังเรียนนะครับ ในรายวิชาต้นทุน 2 นั่นเองนะครับ ผลสรุปที่ได้เนี่ยจากตารางทั้งหมดเลยนะครับ เราเห็นได้ว่าถ้าเราพิจารณาจากคะแนนก่อนเรียนและก็หลังเรียนเนี่ยนะครับ จะพบว่า ค่าเฉลี่ยหลังเรียนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ จากค่าเฉลี่ยก่อนเรียนอยู่ที่ประมาณ 2.29 นะครับ โดยหลังเรียนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 13.38 ก่อนเรียนจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 11.09 นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก่อนเรียนอยู่ที่ 1.72 และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหลังเรียนอยู่ที่ 1.56 นะครับตารางที่2นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับของคะแนนแบบทดสอบก่อนแล้วก็หลังเรียนในรายวิชาการบัญชีต้นทุน2นะครับโดยการใช้แบบเรียนแบบ format นะครับการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะครับถ้าเรามองจากตารางตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับของนักศึกษาทั้ง 45 คนเนี่ยครับโดยที่ค่าเฉลี่ยของคะแนนก่อนเรียนเนี่ยจะเท่ากับ 11.09 นะครับและคะแนนหลังเรียนเท่ากับ 13.38 นะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก่อนเรียนอยู่ที่ 1.72 และค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหลังเรียนอยู่ที่ 1.56 นะครับและเมื่อมีทำการเปรียบเทียบคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ยนะครับในรายวิชาการบัญชีต้นทุน 2 ในเรื่องการใช้ข้อมูลต้นทุนเพื่อการตัดสินใจนะครับนักศึกษาที่ได้รับการเรียนรู้นะครับโดยการใช้การเรียนรู้แบบ format เนี่ยนะครับ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะครับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญที่ 0.05 นะครับด้วยความมั่นใจที่ 95% เลยนะครับฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยนะครับสรุปและอธิบายได้ว่าผลจากการวิจัยการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับในรายวิชาต้นทุน 2 เรื่องการใช้ข้อมูลต้นทุนเพื่อการตัดสินใจโดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบ format นะครับการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับชั้นปีที่ 1 ห้อง 1 จำนวน 45 คนเนี่ยของวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมซึ่งได้มาจากการเลือกแบบเจาะจงมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญที่ทางสถิตินะครับที่ 0.05 นะครับส่วนข้อเสนอแนะที่ควรจะมีเนี่ยนะครับเลือกมา 2 ข้อครับ 1 ก็คือควรมีการบูรณาการรูปแบบการเรียนการสอนนะครับกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้นะครับให้มีความหลากหลายนะครับเพื่อส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้มีการพัฒนาตนเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนข้อที่ 2 คือควรมีการพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการเรียน การจัดการเรียนรู้เนี่ยแบบ format นะครับการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ย และมีการปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมกับผู้เรียนและทันสมัยอยู่เสมอด้วยนะครับอันนี้คือข้อเสนอแนะนะครับที่จะนำไปใช้ในครั้งต่อไปนะครับฉะนั้น ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการวิจัยที่เกิดขึ้นของผมนะครับฉะนั้น ขอขอบคุณนะครับที่นั่งฟังแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ